หนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป
มีตาอีก
เออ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 เป็นเด็กแนวไงพอ
อ่ะ
เด็กแนว
พาดผมพาดผมมานิดนึงดูดดูดนิ้วหน่อยแล้วก็เอานิ้วชี้ชี้นิดนึงเป็นเด็กแนวไงคุยกับไอด้าดีกว่าเรื่องเรื่องของสุขภาพ
อืม
ที่ตอนนั้นท้อง
ลาเบล
ค่ะ
เรารู้ว่าตอนท้องหรือว่าก่อนเรารู้อยู่แล้วหรือยังไงลูก
ลาเบล
เหมือนจริงๆเรายังไม่ทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์ค่ะแล้วก็ยังไม่ทราบว่าเป็นโรคด้วย
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะปกติหนูผอมใช่ไหมคะช่วง
ค่ะ
อืม
นั้นผอมลงอีกแบบประมาณสามสิบหก
โอ้โห
น้ำหนัก
ไอไอไอด้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นโรคแล้วนะมัน
ไม่อยากกินอาหารเหรอลูก
มีอาการอย่างอื่นอีกไหม
เออ
เหมือนหน้ามืดเป็นลมบ่อยมากค่ะช่วงนั้น
แล้วแล้วได้ไปหาหมออะไรป่ะ
เนี่ยแหละค่ะเหมือนเพื่อนก็เลยแบบเออต้องเป็นอะไรแล้วนะเพราะว่ามันผิดหูผิดตาแล้ว
อืม
อืม
เราก็เลยไปตรวจ
อืม
ค่ะ
ก็เลยทราบพร้อมกันเลยว่าแบบมีน้องด้วยแล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
โอ้ อ๋อ
เป็นเลือดอะเลือด
เลือดเหมือนเราเป็นทาลัสซีเมียค่ะแต่ว่าก็เป็นพาหะไม่ได้รุนแรงอะไร
อ๋อ เป็นพาหะเฉย
โอ
เห้มือนจริงๆไทรอยด์เป็นพิษอะเท่าที่คุณหมอบอกมาอันนี้คือทราบตอนหลังนะคะว่าโรคมันจะกำเริบช่วงที่ตั้งครรภ์ซะส่วนใหญ่
โอ้โห
ใช่
ตอนรู้ตกใจไหม
ทีนี้
ก็เลยตกใจเหมือนงงว่าเอ้ย มาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
จะตกใจเรื่องไหนก่อนดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างงี้ค่ะพี่แหม่มคะพอไปตรวจเนี่ยเจอทั้งสองอย่างเลยเนาะมีทั้งมีน้องด้วยแล้วก็เป็นอ่าไทรอยด์ด้วยทีนี้มันก็เลยมีความเสี่ยงทั้งคุณ
อืม
ค่ะ
แม่แล้วก็ลูกเขาบอกว่ามันอันตรายจนถึงชีวิตได้นะพี่แหม่มคะ
อืม
แต่นี่น้องไอด้านี่สิเลือกที่จะเก็บน้องไว้
ตอนนั้นหมอบอกไหมคะ
ถอนหายใจ บอกค่ะคือคุณอาเป็นเป็นคุณหมอสูเองเลยก็เหมือน
ค่ะ
เอาเลย
บอกว่าแบบจริงๆแล้วมันมีความเสี่ยงอย่างนี้เพราะว่าจริงๆไทรอยด์เป็นพิษมันคือต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ
อืม
แล้วตัวเราเหมือนกินเข้าไปอย่างเงี้ยสารอาหารจะถูกเผาเผาผลาญทิ้งไปเลย
อืมเป็นไทรอยด์แบบผอม
ก็ไม่ไม่ถึงเราใช่ค่ะแล้วมันก็จะไม่ถึงลูกด้วย
ไม่ถึงลูก
ใช่ค่ะก็เลยมีโอกาสเสี่ยงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนร่างกายเราแบบกำลังแบบดาวสุดๆเลยช่วง
อืม
อืม
นั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องเลือกไหม
อืม
เขาก็ก็ถามตรงๆเลยว่าเราจะยังไงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราแบบถ้าเขามาแสดงว่าเขาพร้อมมากอะแล้วเรา
ค่ะ
เขาพร้อมจะเป็นลูกของเราละ
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นเหมือนเราก็พร้อมแบบทำงานดูแลตัวเองกันแล้วอะไรเงี้ยก็
อืม
ค่ะ
เลยคิดว่าเออก็ลองสู้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ใจสู้มากๆเลยทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะโชคดีมาก
แล้วสุขภาพร่างกายตอนนี้ไอด้าเป็นยังไงบ้างแข็งแรงหรือยัง
ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเหมือนเราควบคุมตัวเองทานยาอะไรเงี้ยเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาตั้งสี่กิโลค่ะ
เออก็ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
นี่ของเขาขึ้นสี่โลแล้วนะจ๊ะ
สี่โลนี่ล่ะคะ
ของของของเราขึ้นกี่โล
เขาสี่เหรอคะของหนู
ค่ะ
สิบ
สิบสี่
นี่เรียกได้ว่าไอด้าเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่เรียกว่าพีคที่สุดในชีวิตมาได้นะแต่ว่าพอผ่านวิกฤตตรงนี้มาก็มาเจอปัญหาชีวิตคู่อีกสุดท้ายตัดสินใจเป็น single mom
อืม
เพราะอะไรน้องไอด้าถึงแบบกล้าที่จะตัดสินใจ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วพอมีครอบครัวปุ๊บเนี่ยจะต้องอดทนอดทนเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
อืม
คือสำหรับหนูว่าหนูคิดว่าปริมาณมันไม่มีผลกับคุณภาพอะค่ะ
อืม
อืม
หมายถึงว่าถ้าสมมติโอเคปริมาณครบพ่อแม่ลูก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่ในบ้านมีแต่บรรยากาศที่ไม่โอเคอย่างเงี้ยมันก็น่าจะไม่ไม่ดีกับ
ที่ไม่อบอุ่น
อืม
ตัวเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะสู้แบบเราอยู่กันไม่ได้เรายอมรับดีกว่าไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนกันช่วยกันดูแลเขาให้ความรักเต็มที่มันมันน่าจะดีกว่า
ดีกว่า
ทีนี้เนี่ยเวลาที่แบบว่าไอด้าท้อๆหรือว่าแบบว่าเหนื่อยๆอะไรเงี้ยไอด้าทำไงเคยร้องไห้กับลูกบ้างไหม
ป้าจ๋าไม่เอาใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เราก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำแบบนั้นด้วย
ไม่จำให้ให้ลูก
ไม่อยากให้เขาเห็นว่าแบบมันเรามีมุมที่แบบ
เศร้าเนาะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราหนูเชื่อว่าเด็กรับรู้ได้
เนาะ แต่รู้ไหมว่าเด็กทุกคนคือความมหัศจรรย์ของโลกเขาจะรู้ว่าแม่เหนื่อยแม่ท้อแม่อารมณ์อะไรเพียงแต่ว่าเขาอาจจะได้แยกไม่ออกเท่านั้นแต่ถามว่าเขารู้ไหมเขารู้เวลาเขาเห็นแม่แม่เหนื่อยๆเขาเข้ามาว่าไง
เขาก็จะแบบมานี่มาเดี๋ยวเขาเลี้ยงไอติมอะไรอย่าง
เงี้ย โอ้ป๋าด้วยนะใจป๋า
ด้วยนะ
เลี้ยงไอติมเหรอลูก
แล้วไอด้าเลี้ยงลูกแบบไหนอะคือตามใจหรือว่าดุลูก
จริงๆหนูพยายามจะเลี้ยงให้เหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะคือด้วยความที่ครอบครัวเราโตมาแบบคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงหนูมาเหมือนเพื่อนมีอะไรเราจะกล้าที่จะแบบปรึกษาพูดอะไรเงี้ยก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่อยากจะตามใจเขาอะแต่บางทีมันก็อดไม่ได้
เหรอมีดุไหมมีดุไหม
ดุค่ะ
ที่บ้านเป็นยังไงลงโทษไหมตีไหมเออ
คนอื่นอ่ะจะชอบโอ๋คือทุกคนจะมาไซโคกับเราว่าเนี่ยถ้าสมมติลูกทำผิดอ่ะดุนะอย่าไปตามใจแต่พอเราดุกลายเป็นทุกคน
โอ้
เราดูใจร้ายอยู่คนเดียว
ส่วนใหญ่เขาสนเรื่องอะไร
เขาเขาซนแบบ ลูกลิงอะค่ะต้องใช้คำนี้
วิ่งไปวิ่งมา
ไม่อยู่นิ่งเลย
เวลาดุดุเขายังไง
แรกๆเราจะคุยด้วยเหตุผลก่อนว่าโอเคทำอย่างนี้หม่าม้าไม่โอเคนะถ้าเริ่มไม่ฟังหม่าม้าเสียใจแล้วนะจะร้องไห้แล้วนะนี่ก็จะร้องไปเลย
รักแม่
ไม่แคร์ไม่แคร์
ไม่แคร์
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นค่อนข้างดุขึ้นอะไร
เข้ามุมไหมเข้ามุมไหม
มีมี in the corner เลยเขาเขาก็จะเอามาล้อเลียนด้วยนะเวลาเราเวลาเราพูดไม่รู้เรื่องเขาจะ in the corner เลย
วีรกรรมแสบสุดๆของน้องเบลที่จะต้องดุเลยเรื่องนี้คือเรื่องอะไรเอ่ย
แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ทำบ่อยสุดน่าจะเป็นเวลาไปทานข้าวแล้วเขาจะแบบ เล่นช้อนส้อมเขา
แต่เราเป็นทุกคนนะ
เทกระจาด
เป็นนะลูกเราก็เป็นนะ
เด็กชอบเล่นนะ
เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจนะทำไมถึงเคาะเก้ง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 เดี๋ยวนี้เราเข้าใจ
เข้าใจหมดแล้ว
สูดหายใจเข้าอะค่ะ
เออเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะลูก
อันนี้วีรกรรมเขานะคะจะแสบจะซ่าจะซนยังไงก็น่ารักแต่มีอีกความน่ารักหนึ่งของเขาคือเขาเห็นตัวแค่นี้นะเขาช่วยแม่หาเงินแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าจะด้วยวิธีไหนเดี๋ยวช่วงหน้าจะบอกรวมทั้งวันนี้มีเมนูอร่อยๆด้วยเรียกว่าเป็นอาหารเช้าสำหรับทุกวัยอร่อยๆอีกหนึ่งเมนูให้ด้วยห้ามพลาดค่ะ
กำลังหิว
เมียไม่มา